ปั้นเงินให้โตข้อแตกต่างระหว่างนักเทรดและนักลงทุนก็คือ วิธีการปั้นเงินทุนให้โตนั่นเองค่ะ โดยเทรดเดอร์ทั่วไปเนี่ยจะพยายามมองหาโอกาสในการเข้าออเดอร์เมื่อมีจังหวะนะคะง่ายๆเลยนะ เมื่อเวลาราคาร่วงก็จะเป็นสัญญาณที่จะตั้งออเดอร์ buy ขึ้นไป และหากสินทรัพย์เนี่ยราคาพุ่งขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีในการที่เตรียมที่จะ sell ลงมานั่นเอง สรุปก็คือเทรดเดอร์เนี่ยจะให้ความสนใจของราคาเป็นพิเศษ ในขณะที่นักลงทุนนะคะ จะให้ความสนใจกับมูลค่าต่อแง่มุมของสินทรัพย์ณขณะนั้นๆนะนักลงทุนเนี่ยจะเน้นปั้นเงินทุนหรือว่าปั้นพอร์ตด้วยการลงทุนในสินทรัพย์หลาย ๆ ตัว ไม่ว่าจะเป็นหุ้น สินค้าโภคภัณฑ์ โลหะมีค่าหรือว่าตราสารอื่น ๆ คริปโตเคอเรนซีง่าย ๆ เลยก็คือเน้นกระจายความเสี่ยงในหลาย ๆ สินทรัพย์นั่นเอง โดยนอกจากสินทรัพย์บางตัวเนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่มั่นคงแล้วนะคะ ก็ยังมีการจ่าย dividend หรือว่าเงินปันผลแล้วก็อัตราผลตอบแทนเพิ่มเติมอีกต่างหาก